เจ้าของโรงแรมตัวจริงร้องศาล สั่งย้ายครูกายแก้วพ้นพื้นที่ ยันไม่รู้เห็นตั้งรูปปั้น ผู้ถือหุ้นใหญ่โรงแรม ร้องศาลสั่งย้ายรูปปั้นครูกายแก้ว ออกจากบริเวณโรงแรมเดอะบาซ่า หลังเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม นายไพโรจน์ทุ่งทอง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท สวนลุมไนท์บาซ่า รัชดาภิเษกจำกัด เจ้าของโรงแรมเดอะบาซ่าแบงคอก เปิดเผยกับทีมข่าวว่า ปัจจุบันตนไม่ได้บริหารกิจการโรงแรมเดอะบาซ่ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว แต่ยังเป็นผู้ถือหุ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ เนื่องจากช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า โรงแรมได้ประสบปัญหา เนื่องจากนักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้ นายชาญ ตุลยาพิสิทธิ์ชัย หุ้นส่วนที่ถือหุ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทนายความ จึงได้มาแนะนำกับตนว่า ให้นำธุรกิจเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการ ซึ่งตอนนั้นเอง ตนเองก็เห็นด้วย เพราะอายุเยอะแล้ว ใกล้จะเกษียณ จึงเซ็นมอบอำนาจให้กับนายชาญ นำธุรกิจโรงแรมเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการ เป็นคดีของศาลล้มละลายกลาง เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายชาญเป็นผู้มาทำแผน และมีอำนาจในการบริหารกิจการโรงแรม แต่เพียงผู้เดียวตามคำสั่งศาล แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้น นายชาญได้ห้ามไม่ให้ตนและกลุ่มผู้ก่อตั้งทั้งหมดเข้าไปในบริเวณพื้นที่โรงแรม แล้วก็มีการเริ่มบริหารงานที่แปลกไป จนกระทั่งมีการนำรูปปั้นดังกล่าวมาตั้งบริเวณโรงแรม ซึ่งหลังเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทำให้ตนเองได้รับความเสียหาย เพราะเป็นที่รู้จักว่าเป็นเจ้าของโรงแรมตัวจริง โดยตนถูกสังคมต่อว่า มีโทรศัพท์โทรเข้ามาเป็นร้อยๆสาย ถามว่าเอาอะไรมาตั้งที่โรงแรม บางคนก็เรียกว่าปีศาจเป็นอสูร นอกจากนี้นะครับ ตนยังมีความกังวลและไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะปัจจุบันก็ยังถือหุ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ ตนจึงเป็นห่วงภาพลักษณ์ของโรงแรม เพราะหากโรงแรมจะฟื้นฟูกิจการขึ้นมาได้ คนที่มาทำแผนฟื้นฟูก็ควรทำโรงแรมให้ดีขึ้น สะอาดขึ้น อาหารอร่อยขึ้น ไม่ใช่อยู่ๆมาทำเป็นโรงแรมขมังเวท ซึ่งตนไม่เห็นด้วยกับนี้ ก่อนหน้านี้ตนได้นำไดโนเสาร์ที่ขยับได้เข้ามาติดตั้งในบริเวณโรงแรม เพื่อที่จะสร้างพื้นที่นี้ให้เป็นพื้นที่น่าท่องเที่ยวสำหรับเด็กๆ สามารถเดินเล่นได้ แต่นายชาญได้นำไดโนเสาร์ออกไป และนำรูปปั้นดังกล่าวเข้ามาแทน ซึ่งเด็กเห็นก็อาจจะรู้สึกกลัวมากกว่า และตนเองเป็นคนที่ออกแบบโรงแรมนี้ พื้นที่ที่มีการนำรูปปั้นครูกายแก้วมาตั้ง เป็นพื้นที่ที่ตนตั้งใจออกแบบไว้สำหรับเป็นพื้นที่รวมพล ดังนั้นเมื่อมีการนำรูปปั้นมาตั้งกีดขวาง หากเกิดเหตุฉุกเฉินก็ไม่สามารถใช้ที่ได้ และหากจะมีการก่อสร้างทำหลังคาขึ้นมาอีก ตนยิ่งไม่เห็นด้วย เพราะพื้นที่ตรงนี้ได้ทำ อี ไอ เอ ไว้ เป็นพื้นที่ความปลอดภัยของรถไฟฟ้าใต้ดิน โดยที่ผ่านมาได้มีบุคคลและองค์กรต่างๆ ไปยื่นเรื่องต่อหน่วยงานราชการ เช่นกรุงเทพมหานคร ขอให้นำรูปปั้นนี้ออกไปจากบริเวณโรงแรม แต่ปรากฏว่าก็ไม่มีกฎหมายใดที่จะสามารถสั่งให้นำรูปปั้นออกไปได้ ตนเองจึงกังวลว่าถ้าปล่อยไว้จะเกิดสิ่งไม่ดี จึงได้ปรึกษาทนายความ และเห็นว่าในเมื่อกิจการ มีคดีการขอฟื้นฟูกิจการอยู่ในศาลล้มละลายกลาง จึงได้มอบหมายให้ทนายความไปยื่นคำร้องต่อศาลให้มีคำสั่งให้นายชาญ ซึ่งเป็นผู้ทำแผนฟื้นฟูกิจการนำรูปปั้นดังกล่าวออกไป โดยได้ยื่นให้ศาลเห็นว่าการกระทำนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจหลักของทางโรงแรม จึงอยู่นอกเหนืออำนาจของผู้ที่ดูแลแผนฟื้นฟูกิจการ และศาลได้นัดไต่สวนในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ เวลา สิบนาฬิกา ด้านนายไพโรจน์กล่าวอีกว่า ประเด็นที่นายชาญให้สัมภาษณ์ว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของเอกชนนั้นก็ไม่เป็นความจริง เพราะพื้นที่ของโรงแรม เป็นพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งตนได้เช่าพื้นที่ระยะยาวในนามบริษัทแบงคอกไนท์บาซ่าจำกัด นายไพโรจน์ย้ำว่า ตนเชื่อในเรื่องของการทำดีได้ดี การจะทำธุรกิจโรงแรมให้ดี มีคนมาพักเยอะ ต้องไม่ใช่เพราะเวทมนต์ แต่ต้องทำการบริหารให้ดี ห้องพักสะอาด สิ่งอำนวยความสะดวกครบ และตนในฐานะผู้ก่อตั้งโรงแรม ก็เสียความรู้สึก ผิดหวังกับผู้บริหารชุดใหม่ ที่ตอนนี้โรงแรมมีภาพลักษณ์ที่ผิดวัตถุประสงค์ กลายเป็นสำนักขมังเวท และยังทราบมาว่าอาจจะมีการนำรูปปั้นอื่นๆ มาตั้งเพิ่มอีก จึงจะทำทุกวิถีทางให้มีการนำรูปปั้นออกไปให้ได้ และหากประชาชนที่ไม่สบายใจกับเรื่องนี้ ก็สามารถไปยื่นร้องต่อศาลร่วมกับตนได้เช่นกัน